ล่าสุดก็เพิ่งไปตรวจภูมิแพ้แฝงมาที่โรงพยาบาล และส่วนใหญ่ก็เป็นการแพ้อาหาร ของเราแพ้อยู่ 80 กว่าอย่าง มาแสดงว่าระบบของร่างกายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ในแง่นี้เนี่ยการมีอยู่ของ หุ่นยนต์หรือโดรนขนส่งอาหารนะครับมันก็เหมือนจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Chefs of Liberty ซีซั่นที่ 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปคุยกันในประเด็นแบบล้ำๆไปคุยประเด็นแห่งอนาคตนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าพื้นของการคุยเนี่ยเราก็จะยังอยู่ที่เรื่องของอาหาร แต่ว่าจะไปดูในมิติต่างๆค่ะผ่านมุมมองทางด้านสังคมวัฒนธรรมการเมือง แต่วันนี้เนี่ยจะพาไปดูในมุมมองด้าน innovation นะคะ หรือว่านวัตกรรมแห่งอนาคต เป็นไงฟังชื่อแล้วก็คือแบบดูดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปเจอกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเลยนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณม็อบอรุณวตีรัตนธารีนะคะ สวัสดีค่ะคุณม็อบ
สวัสดีค่ะ
แขกประจำของเรานะคะ แล้วก็ท่านที่สองนะคะ คุณวศินทร์ปั้นทองค่ะ เขาบอกว่าให้แนะนำตัวแบบนี้ว่าเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ ที่ชอบกินเกาเหลาเลือดหมูประตูท่าพระจันทร์นะคะ สวัสดีวศินทร์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
วันนี้ background ก็คือไม่อยู่ทะเล แต่ผมก็คือไม่ปลิวเลยนะคะ ยังไงก็ตามวันนี้เราก็ยังคงแบบอยู่ในเรื่องของ
ครับ
Food Innovation เนาะซึ่งเราจะไปคุยเรื่องทิศทางอาหารในอนาคตกันหน่อยค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยทิศทางอาหารในอนาคต ซึ่งมันมีคำว่า innovative เข้ามาด้วยเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวเริ่มต้นที่คุณม็อบละกันค่ะ คุณม็อบมองว่าในอนาคตในทิศทางของอาหารไม่ว่าจะเป็นทั้งในภาคส่วนของร้านอาหารเอง หรือว่าพฤติกรรมของคนโดยปัจเจกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เราว่าเปลี่ยนเยอะเลยอะด้วยความที่ล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ บรรดาเชฟบรรดาพ่อครัวแม่ครัวก็ต้องหาทางรอดกันนะคะตอนนี้มันก็เกิดคอนเซปต์เรื่องแบบ co-cooking space cloud kitchen อย่างที่เราเห็นกันนะเนาะ cloud kitchen เนี่ยเราอาจจะเห็นกันบ่อยแล้วในหน้าสื่อแต่ co-cooking space เนี่ย เพิ่งมาเห็นในประเทศไทยช่วงประมาณเดือน2เดือนนี้ค่ะก็คือ
อืม
คอนเซปต์มันก็คือการที่ ทำพื้นที่กลางให้บรรดาเชฟหรือเจ้าของร้านอาหารเนี่ยมาเช่าเป็นรายชั่วโมงอะค่ะหรืออาจจะไม่ต้องเป็นเชฟก็ได้แต่ว่าเฮ้ยอยากทำอาหารขายใช่ไหมคะก็
แต่ไม่มีครัวดีๆของตัวเองเนาะจะลงทุนก็อาจจะไม่คุ้ม
ใช่ใช่ แล้วแบบผลิตอาหารเป็นแบบล็อตล็อตเล็กๆเป็น batch เล็กๆอะค่ะแล้วก็ขายให้หมดใน batch นั้นมันก็ลด fixed cost ตรงเยอะใช่ไหมคะเพราะการเปิดครัวเองเนี่ยมันก็มี fixed cost เยอะทั้งค่าน้ำค่าไฟนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ co-cooking space เนี่ยเขาก็จะมีครัวมาตรฐานเหมือนครัวโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะให้เช่าแล้วก็จะมีผู้ช่วยในการทำอาหารสำหรับเชฟเชฟจะได้ไม่ต้องไปจ้างผู้ช่วยส่วนตัวใช่ไหมคะก็ใช้เวลาครึ่งวันก็ไปเช่าตรงนี้แล้วก็ ก็เสร็จเลยครึ่งวันแล้วก็ขายได้เลยผ่าน Facebook ผ่าน IG อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่ในเมืองนอกมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าในไทยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นช่วงเดือน2เดือนนี้อย่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางออกให้คนตกงาน อันนี้ในส่วนของร้านอาหารที่เห็นชัดๆ แล้วก็ในส่วนของผู้บริโภคเอง
อืม
ด้วยความ panic อะเนาะ คือพอมีโควิดมีโรคภัยอะไรเงี้ย คนก็จะหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ อย่างตัวเราอะล่าสุดก็เพิ่งไปตรวจภูมิแพ้แฝงมาที่โรงพยาบาล เพื่อดูว่าเฮ้ยเราอะแพ้อะไรที่เราไม่รู้บ้าง และส่วนใหญ่ก็เป็นการแพ้อาหาร ของเราแพ้อยู่80กว่าอย่าง ใช่
โอ้ ก็คือกินอะไรไม่ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปตรวจเลย
<laughs> ไม่คือมันมีระดับการแพ้มากน้อยคือกินได้อยู่มาแสดงว่าระบบของร่างกายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งมันจะมีเทรนด์ชื่อ personalized nutrition นะคะก็คือไอ้เทรนด์นี้ก็คือการจัดอาหารเฉพาะบุคคล ที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของบุคคล
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นเทรนด์ที่เหมาะกับผู้ป่วยแล้วก็จะให้นักโภชนาการจัดอาหารให้
อ่าใช่
แต่หลังจากนี้ด้วยความที่คนเริ่มจะหันมาสนใจตัวเองกันเยอะขึ้นสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะเทรนด์ personalized nutrition มันจะกลายเป็นแบบเทรนด์ mass แล้วเราว่านะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ elderly food คืออาหารคนแก่ อาหารที่ใช้ innovation ในการผลิตเพื่อให้มีคุณภาพอาหารเนี้ยมีคุณค่าทางสารอาหารและกินง่าย เหมาะกับสภาพร่างกายคนแก่ เช่นแบบ snack ที่แบบคนแก่สามารถกินได้แล้วก็ดีต่อสุขภาพอ่ะ สังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเนาะถ้าจะไม่ผิดเนาะที่ใส่อะไร
เป็นเหมือนแบบ customize เพื่อคนนั้น
เออใช่ใช่อย่างเราอ่ะพอรู้แล้วก็เริ่มแบบ มองหาอาหารที่ตัวเองกินได้แล้วใช่ไหมตอนเนี้ยเออเทรนด์นี้มันก็น่าจะมามากขึ้นนะคะคิดว่าน่าจะมาหลังโควิด
ทีนี้เมื่อสักครู่ของม็อบจะแบ่งออกเป็น2 part เนาะก็คือส่วนของแบบผู้ประกอบการร้านอาหาร หรือว่าคนที่ทำอาหารขายเนี่ยก็จะพยายามลด fixed cost ของตัวเองมากขึ้นแน่นอนแหละคนทำร้านอาหารน่ะการที่มี
ค่ะ
fixed cost มันเหนื่อย เพราะว่าคุณต้องแบบทำทุกเดือนเพื่อจะหาเงินให้มา
อืม
cover ตรงนี้เนาะแต่ว่าส่วนของบุคคลเนี่ยก็คือจะเป็นการเหมือนกับไปspecific มากขึ้นแล้วว่าเราทานอะไรหรือทานอะไรไม่ได้บ้างอ่ะไปที่อาจารย์เทียนกันบ้างนะคะวศินค่ะ
อืม
คนที่ชอบกินต้มเลือดหมูนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าในมุมมองของ innovation เนาะ
ครับ
วศินมองว่าหลังจากนี้เนี่ยทิศทางของการนำนวัตกรรมเข้ามามีส่วนกับอาหารเทรนในอนาคตมันจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างคะโดยเฉพาะหลังโควิดที่พฤติกรรมของผู้บริโภคเองก็เริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกันค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับก็แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนจะตอบคำถามเนี่ยก็กำลังคิดว่าเอ๊ะถ้าไปตรวจภูมิเนี่ยหวังว่าจะไม่แพ้ <laughs> ส่วนผสมใดๆในเกาเหลาเลือดหมูหรือต้มเลือดหมูอะไรนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยก็อาจจะกำลังกดภูมิตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ต้มเลือดหมู อย่าตรวจเลย
นะครับ
เออน่าคิดน่าคิด
ครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็กลับมาสู่ประเด็นนะครับ
ไม่ได้
จริงๆวันนี้ครับก็อยากจะชวนทั้งคุณกอย่าทั้งคุณม็อบเนี่ยมาดูประสบการณ์ระหว่างมนุษย์อาหารแล้วก็หุ่นยนต์นะครับพวก robotics อะไรอย่างนี้นะครับผ่านการสั่งซื้อแล้วก็ขนส่งอาหารนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเราจะเห็นว่าเริ่มมีการศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองใช้นะครับ หุ่นยนต์หรือโดรนนะครับในการขนส่งอาหารครับแล้วพอผ่านช่วงทดลองใช้เนี่ย
อืม
ในช่วงสักปีที่ผ่านมาผมเห็นมีการใช้ จริงๆด้วยนะครับเหตุผลที่ชวนคุยเรื่องนี้ครับก็เพราะว่าในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราต้องการที่จะ contactless หรือลดการพบปะผู้คนให้มากที่สุดใช่ไหมครับผมว่า ในแง่นี้เนี่ยการมีอยู่ของ หุ่นยนต์หรือโดรนขนส่งอาหารนะครับมันก็เหมือนจะตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงหลายๆเรื่องที่มากับ หุ่นยนต์ส่งอาหารด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับ อาหารที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าอาหารตั้งแต่ต้นทางมาจนถึงเราอะครับโอเคไม่ได้มีอะไรไปปนเปื้อนกลางทางอะไรเงี้ยครับเราจะ make sure ได้อย่างไรว่าหุ่นยนต์ไม่ได้เดินในท่อน้ำหรือในอะไรที่สกปรกในนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของพื้นที่ด้วยครับผมว่าจริงๆเนี่ย
ค่ะ
การใช้หุ่นยนต์ส่งอาหารมันอาจจะเหมาะกับบางพื้นที่จริงๆถ้าใช้ในสวนสนุกหรือห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นระยะสั้นๆแล้วก็พื้นมันเสมอกันอะไรเงี้ยน่าจะดีมีอีกที่หนึ่งครับเนื่องจากทั้งคุณกอย่าแล้วก็คุณม็อบเนี่ยกับผมเนี่ยเราต่างก็มีประสบการณ์ที่ทุ่งรังสิตนะครับก็คือเราเรียนหนังสือกันที่นั่นนะครับถ้าใช้
ค่ะ
หุ่นยนต์ส่งอาหารก็อาจจะดีก็ได้นะครับ เพราะว่าก็จะได้ลดความแออัดในการที่นักศึกษาเนี่ยจะต้องไปต่อแถวแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นข้ออ้างเข้าเรียนไม่ทันในคาบบ่ายต่อคิว
ค่ะ พูดในฐานะอาจารย์หรือพูดในฐานะที่เคยเป็นนักศึกษา
อันนี้พูดในฐานะที่เคยเป็นนักศึกษามาก่อนนะครับแต่ว่า ผมก็ค่อนข้างเข้าทันเวลานะครับแต่ก็คิดว่ามันก็ช่วยตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปใช้ในพื้นที่เฉพาะเนี่ยโอเคแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้โดยรวมเนี่ยก็ต้องคิดถึงปัจจัยอื่นๆแล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับเรื่องโดรนเนี่ยอยากคุยเป็นพิเศษเราเห็นว่าในช่วงเวลาที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับถนนเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้โดยปกติอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าเพื่อที่จะเหมือนเยียวยาคนในพื้นที่โดยเร็วก็อาจจะมีการเลือกใช้โดรนในการส่งอาหารนำร่องไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยครับกำลังจะชวนทุกคนคิดว่า ตรงนี้แหละมันกำลังบอกเราถึงการ transition หรือการเปลี่ยนผ่านในเชิงสังคมเทคโนโลยีว่าใน อนาคตอันไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละครับผมว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างหุ่นยนต์อาหารแล้วก็ตัวเรามันจะแนบแน่นมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งแบบมันก็จะมีแบบเรื่องจริยศาสตร์ของหุ่นยนต์เนาะว่าเราจะใช้หุ่นยนต์ยังไงแล้วมันจะมาลดทอนความเป็นมนุษย์ของเราได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
คือเมื่อสักครู่เนี่ยคุณม็อบก็จะพูดเรื่องเทรนด์ของ Co-Cooking Space นะคะ เรื่องของ Cloud Kitchen เนาะแล้วก็เรื่องของการที่คนเราจะใส่ใจมากขึ้นในสิ่งที่เราทานเข้าไปว่าเราแพ้หรือไม่แพ้อะไรยังไงบ้าง สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ทิศทางถ้าเราย้อนกลับมาดูที่เมืองไทยเนี่ยเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงมากน้อยยังไง แล้วก็มันจะเข้ามาตอบโจทย์ใหม่ๆยังไงบ้างในอนาคตนะคะ
คิดว่าสิ่งที่เข้ามาตอบโจทย์ใหม่ๆอย่างที่อาจารย์เทียนเกริ่นไว้เมื่อกี้เรื่อง innovation ต่างๆก็ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นลดการแออัดใช่ไหมคะลดการเดินทางอันนี้คิดว่าตอบโจทย์อยู่แล้วแหละแต่ก็สิ่งที่เราพูดไปเมื่อกี้เช่นเรื่องการ personalize nutrition ระหว่างของส่วนบุคคลเลยค่ะ คิดว่าจะมีผลทางการตลาดต่อวงการอาหารพอสมควรแบรนด์ต่างๆในท้องตลาดแบรนด์อาหารนะคะก็จะชูเรื่อง nutrition เรื่องสุขภาพเรื่อง innovation ที่เอามาใช้เรื่องอะไรแบบนี้มากขึ้นในยุคหลังโควิดด้วยความที่ทุกคนก็เริ่มมีความตระหนักรู้เรียกว่าแพนิคก็ได้อะเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นอันนี้คิดว่าเป็นไปคิดว่าเกิดขึ้นแน่ๆแล้วก็เรื่องวงการอาหารบ้านเราที่กำลังล่มสลายลงเรื่อยๆ <laughs> คิดว่า co-cooking space แล้วก็ cloud kitchen เนี่ยมาแน่นอนคิดว่าในเมืองใหญ่มาแน่ๆแล้วก็ผู้ใช้งานไม่ได้แค่คนในวงการอาหารแต่จะเป็นคนทั่วไปที่เข้ามาสู่ตลาดอาหารมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เครื่องทำขนมมามันแพงมากเครื่องปั่นเครื่องตีใช่ไหมมันเป็นหมื่นแต่ว่า co-cooking space เนี่ยก็ตอบโจทย์เรื่องนี้สำหรับคนที่หลุดจาก ระบบการจ้างงานนะคะก็คิดว่ายิ่งคนตกงานเยอะและพอมีทุนบ้างชนชั้นกลางเนี่ยค่ะก็อาจจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีแล้วก็อย่างที่พูดเมื่อกี้
ค่ะ
elderly food สำหรับอาหารคนแก่ คิดว่าก็น่าจะเป็นเทรนด์หลังโควิดที่บูมขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน คนแก่ที่พอมีกำลังจ่ายใช่ไหมคะพอคน concern เรื่องสุขภาพมากขึ้นอาหาร elderly food ก็จะกินสัดส่วนในส่วนแบ่งในตลาดมากขึ้น
ค่ะซึ่งอันนี้มันก็จะไปแบบต่อยอดเนาะไปดูเรื่องของแบบช่องว่างทางการตลาดที่กำลังจะเป็นอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งถ้าใครเล็งเห็นเทรนด์เนี่ยก็น่าจะเข้ามา
ใช่ เออ
หาโอกาสจากจุดนี้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
ไปที่คุณวศินบ้างวศิน จริงๆเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่วศินเล่าให้เราฟังอ่ะคือเรารู้สึกว่า ถ้ามองในเชิงของ policy ภาครัฐอาจจะไปแตะนิดนึงเนาะไทยเราเนี่ยเข้าใกล้ถึงจุดนั้นมากน้อยขนาดไหนคะแล้วเราห่างไกลจากการที่จะนำ innovation เข้ามาอยู่ร่วมกับการทานอาหารมากน้อยยังไงคะ
เราก็เห็นว่านโยบายภาครัฐเนี่ยมีส่วนอย่างน้อยที่สุดก็เราเห็นในที่เขียนไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เห็นว่ามีนโยบายที่สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง AI เรื่อง Automation เรื่อง Robotics อันนี้ก็ อยู่ในarea ที่ นโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมไปถึงนโยบายวิจัยของประเทศเราอะครับเลือกเป็นจุดสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้กรอบของ Thailand 4.0 นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าในหลายๆเรื่องเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้พึ่งภาครัฐอย่างเดียวอะครับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยครับอันนี้มันเป็น initiative ของทางเอกชนหมดเลยอะครับผมก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ภาครัฐทำได้อาจจะเป็น
อืม
enabler หรือผู้สนับสนุนหรือว่าช่วย ลดกฎระเบียบบางอย่างสำหรับผู้ลงทุนอะไรเงี้ยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
ผู้ลงทุนที่อยู่ในประเภทสตาร์ทอัพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อยากเสริมนิดนึงด้วยเหมือนกันเรื่อง
ค่ะอ่ะ
innovation ที่มาเกี่ยวกับ food waste แต่ขอแตะนิดนึงเหมือนกัน พอรู้สึกว่าพอเทคโนโลยีเข้ามาในกระบวนการผลิตมากขึ้นอ่ะ waste จะน้อยลง ประมาณแบบ 4-50%เลยระบบ innovation มาเก็บ data ว่าที่เข้ามาดูแลหลังบ้านว่าเฮ้ยในแต่ละวันอ่ะยอดขายกับยอดทำอ่ะมันสอดคล้องกันไหมแล้วแบบอาหารที่ waste อ่ะมันเป็นต้นทุนเท่าไหร่ของร้านอะไรเงี้ยวงการอาหารก็อาจจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอ่ะถ้ามี innovation หรือเทคโนโลยีเข้ามา
ค่ะก็หวังเนาะว่าเราจะได้เห็นการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆนะคะหรือว่า robot เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมการทานอาหารซึ่งเป็นอะไรที่มันอยู่คู่กับคนไทยอยู่แล้วก็รอดูว่าจะถึงวันนั้นเมื่อไหร่นะคะการเข้ามาของ
ค่ะ
innovation เนี่ยมันก็จะเข้ามาอุดรูรั่วที่ตอนนี้เนี่ยมันยังมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการอยู่นะคะวันนี้ก็ขอบคุณทั้งวสินแล้วก็ม็อบนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะกับทาง Chef of Liberty ของเรานะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ